ทางนี้ใช่ไหม
เรียบร้อยนะครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะฮะที่เราจะได้ไปช้อปปิ้งกันณเดชน์ ญาญ่าพร้อมไหมโอ้โหพร้อมมากๆเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วอ่ะอีกสักช็อตหนึ่งคุณโพสค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรคุณ เอาเลยค่ะ <laughs> โอ้โหวันนี้ เห็นขนหน้าอกเบาๆอ่ะใจสั่น <laughs> โอ้ยไม่ใกล้แล้วใจสั่นคุณ <laughs> ครับ อ่ะ อ๋อนะฮะ คุณถือถุงใส่ของให้ด้วยสิคะ <laughs> อ๋อถือก่อนถือถุงใส่ของด้วยสิคะ
ตรงนี้ดีกว่ามุมเนี้ยตรงเนี้ย แกถ่ายมาแล้วกันนะ ฉันรอจ่อหน้าใกล้ๆดีกว่ามั้ง มันไกลมองไม่เห็น
ทิวเลยอ่ะโอเคไหมฮะคุณ ขอบคุณครับคุณเอาล่ะได้เวลาที่เราจะไปช็อปกันแล้วนะเด็ดเยี่ยพร้อม ไปกันเลยครับไปทางไหนดีครับทีมงานพามาเลยค่ะ พี่เอไปช็อป1 ล้านนะคะจะได้ถ่ายภาพกับณเดชน์นะคุณจะได้ถ่ายภาพกับณเดชน์